สอนรับของ2ชิ้นจากแมป ChangiVerse แนะนำว่าให้ปรับกราฟิกต่ำๆนะคะทุกคน มันจะได้ไม่ lag มากค่ะ สำหรับของชิ้นแรกมงกุฎหอคอย อันดับแรกให้เรากดที่รูปปักหมุดแบบนี้ค่ะ teleport ไปที่ Race Track พอเราอยู่ที่ Race Track แล้วเนี่ย ให้เราเดินมาตรงนี้เลยนะคะ สีเขียวๆแบบนี้ค่ะ กดนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ กดแข่งเลยค่ะ เงื่อนไขของการรับเจ้ามงกุฎหอคอยก็คือ เราจะต้องขี่รถวนรอบสนามภายในเวลา 1 นาที 30 วินาทีค่ะ นี่เลยนะคะ เราก็เหยียบคันเร่งเลยค่ะทุกคน ไปเลย ไม่ยากมากนะคะ แล้วมันก็ไม่ไกลมากด้วย เพียงแค่เราเข้าเส้นชัยได้เนี่ยก็จบแล้วค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนเราได้มาแล้วนะคะ สำหรับของชิ้นที่2กระเป๋าน้องไดโนเสาร์ให้เรากดที่รูปปักหมุดเหมือนเดิมเลยค่ะ กดไปที่ Airport เดินตามเรามาเลยค่ะทุกคน เดินมาตรงนี้นะคะ กดแลกเครื่องบินด้วย point ผีเสื้อที่เรามีค่ะ กด Apply นะคะ เดินไปที่เครื่องบินของเราได้เลยค่ะ กดบินเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีปุ่มตรงนี้เนี่ยก็ให้ออกเข้ามาเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเซิร์ฟที่กดได้ค่ะ เมื่อเราบินขึ้นมาแล้วเนี่ยให้เราบินเข้าไปในวงแหวนสีทองค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยนะคะทุกคนมงกุฎหอคอยแล้วก็กระเป๋าน้องไดโนเสาร์ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ จะเป็นกระเป๋าลากแบบนี้ค่ะ แบบนี้เป็นแบบเดียวกับที่เราเคยสอนรับปีกเลยนะคะ ซึ่งปีกเนี่ยจะหมดเขตวันที่ 8 กรกฎาคมนี้แล้วค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยทำรีบไปทำกันเลยนะคะ